ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็นกับผมกู้คูลลิสใน ShowTimePodcast เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้คูลลิสและนี่คือรายการ Showtime by Mission to Pluto นะครับ ก็เป็นอีกครั้งนะที่เราจะได้มาพบปะกันแล้วก็พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์ต่างๆในสัปดาห์นี้สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับภาพยนตร์เรื่องที่ผมอยากจะนำมาพูดถึงกัน เป็นภาพยนตร์ไทยครับซึ่งก็มี ประเด็นดราม่าร้อนแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่รายล้อมตัวหนังอยู่ แต่เราจะมาพูดถึงเนื้อหาของหนังว่ามันเป็นยังไงกันแน่เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับผมต้องขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้และต้องการที่จะเสพรับอรรถรสของตัวหนังเต็มๆด้วยตัวเองก็ให้หยุดพอดแคสต์ตอนนี้ไว้ก่อนไปดูหนังเรื่องนี้ให้จบแล้วเรากลับมาคุยกันในส่วนของคอมเมนต์นะครับ เอาล่ะ Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า เรามาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องของมันกันก่อนนะฮะ คือจริงๆแล้วพล็อตของ Where We Belong มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมันก็คือเป็นเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซู ซึ่ง เธอได้ทุนไปเรียนต่อที่ประเทศฟินแลนด์ แต่สิ่งเดียวที่ขัดขวางเธอไม่ให้ไปไปไม่ได้นั่นก็คือ ผู้ปกครองของเธอก็คือคุณพ่อนะฮะ ไม่ยอมเซ็นใบอนุญาตให้เธอไปต่างประเทศได้ คือซูเป็นลูกที่คุณแม่เสียชีวิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่คุณพ่อคนเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นเรื่องพล็อตหลักๆเลยว่า ช่วงเวลาก่อนที่เธอจะต้องไป เธอจะต้องเผชิญหน้ากับ ทางเลือกของการตัดสินใจครั้งใหญ่และ เหมือนกับการสะสางชีวิต ของตัวเองว่า ฉันจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะ ฉันควรจะต้องทำอะไร ที่ยังหลงเหลือที่ควรจะทำที่ค้างในใจก่อนที่ฉันจะไปบ้าง คือ มันเป็นเรื่องราวของการเติบโตอะครับ coming of age ศึกษาตัวเองเรียนรู้ อะไรต่างๆอะ เพราะว่า หนึ่งในสิ่งที่เป็น plot point สำคัญของเรื่องเลยก็คือการที่ซูจะต้องเหมือนกับ สับสนตัวเองระหว่าง ฉันไม่ชอบที่นี่ ฉันไม่ชอบที่ที่เรียกว่าบ้านมาตั้งแต่เด็ก ฉันอยากจะไปหาอะไรใหม่ๆฉันอยากจะเปิดหูเปิดตาฉันอยากจะไปดูโลกกว้าง บ้านมันคือสิ่งที่ ฉุดรั้งฉันอยู่มันทำให้ฉันไม่เจริญมันทำให้ฉันหยุดนิ่งอ่ะมันทำให้อยู่กับที่แล้วเขาไม่พอใจที่เขาจะอยู่ตรงนี้ไม่เขาไม่อยู่ที่เดิมของเขา ซึ่งคนรอบๆตัวเขาก็มีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงบางคนก็เป็นเพื่อน ก็ไม่ได้คิดมากอะไรก็คือสนับสนุนทุกอย่างที่คุณตัดสินใจแต่ถ้าไม่ได้ไปก็จะดีกว่าถ้าอย่างคนที่เป็นพ่อ ก็คือแน่นอนหวงห่วง ไม่อยากให้ไปที่นี่ดีอยู่แล้วอะไรทำนองนั้นนะครับ ผมเลยมองว่า point ของประเด็นเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับเราก็เลยจะต้องติดตามตัวละครซูในการ ค่อยๆเรียนรู้และทำความรู้จักกับตัวเองความรู้สึกของตัวเองการจัดการชีวิตและอารมณ์ของตัวเองเขามีปัญหากับเพื่อน เขาคนหนึ่งที่เคยทะเลาะกัน แล้วเขารู้สึกค้างคา แล้วเขารู้สึกว่าอยากจะเคลียร์กับเพื่อนสนิทคนนี้ ก่อนที่เขาจะเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่ง ผลออกมา ก็ไม่ได้ดั่งใจเขานะ มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเพื่อนเขาก็ไม่ได้หายโกรธทุกอย่างไม่ได้ happy ending เขามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เขาแอบชอบมานาน เขาก็ไปสารภาพรักกับเด็กผู้ชายคนนั้น ซึ่งณจังหวะนั้นมันคือเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะตัวซูเองก็ตัดสินใจว่าจะไป ในขณะที่เด็กผู้ชายเขาก็คิดว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อเพราะฉะนั้นมันเป็นทางเดินที่มันไปด้วยกันไม่ได้ เขาพยายามจะทำให้เพื่อน ที่เป็นกลุ่มเดียวกันเป็นกลุ่มนักดนตรีนะฮะ มีการตั้งวงดนตรีขึ้นมานั่งเล่นกัน ซึ่ง ร้างราห่างหายกันไปนานเพราะว่าวงมีปัญหาภายในแล้วก็เพื่อนไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้สนิทกันอาจจะไม่ใช่ passion ของแต่ละคน กลับมารวมตัวกันเพื่อเล่นดนตรีอีกครั้ง แต่ผลก็ปรากฏว่าวงมันเละไม่เป็นท่าฮะคือเพื่อนกลับมาคุยกันแป๊บนึงเล่นดนตรีด้วยกันแป๊บนึงก็ทะเลาะกันต่อ ทุกอย่างก็พังเหมือนเดิม ผมสังเกตว่ามันไม่มีอะไรที่ ซูพยายามจะทำแล้วมันได้ดั่งใจเลย แล้วจุดพีคของหนังจริงๆเนี่ยเมื่อความขัดแย้งระหว่างตัวซูและคุณพ่อมันรุนแรงมากขึ้นจนมันหาจุด ทางออกไม่ได้นะ สิ่งที่พีคมากเลยที่คุณพ่อของซูทำก็คือพาซูไปหาร่างทรงครับ ไปหาร่างทรงเพื่อให้ร่างทรงเนี่ยทรงดวงจิตของแม่ของซู เพราะว่าในเรื่องเนี่ยแม่ของซูเป็นตัวละครที่ซูรักมากน่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวเลยมั้ง ที่ซูรักจริงๆคนอื่นก็คือ question แบบรักหรือไม่รักหรือรักมากรักน้อยไม่รู้แต่ซูนี่เป็นคนที่รักแม่อย่างแบบสุดหัวจิตหัวใจแล้วแน่นอนที่สุด ไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีข้อสงสัย เมื่อซูได้ไปเจอร่างทรงแล้วร่างทรงก็อ้างว่าเฮ้ยเนี่ยเขากำลังส่งร่างวิญญาณของแม่ซูอยู่นะ ซูก็แบบ เชื่ออะไรของมึงเนี่ย <laughs> นี่คือปฏิกิริยาแรกคือไม่เชื่อคือปฏิเสธมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ยังไงบ้าหรือเปล่า ยุคนี้สมัยนี้แล้วมันจะยังมีร่างทรงอยู่เหรอแต่ บรรยากาศทุกอย่างการถ่ายทำดนตรีประกอบเนี่ยมันช่วยบิวให้เรานี่คือ emotional moment มันคือ เหตุการณ์ที่ ทัชหัวจิตหัวใจจับหัวจิตหัวใจของซูว่า คนที่เธอรักที่สุด ได้มาอยู่ตรงหน้าแล้ว ได้มาพูดคุยกับเธอด้วยประโยคที่ อาจจะสะกิดใจซูในจังหวะนั้นพอดีว่า ถ้าลูกอยากจะไปแม่ก็ไม่ห้ามนะแต่แม่หวังว่าที่ที่ลูกไปอ่ะ มันจะเป็นที่ของลูกจริงๆคือพูดทำนองว่าแบบไปก็ไม่เป็นไรแต่ไปนะขอให้มีความสุข แล้วมีการอ้างด้วยว่าตัวแม่ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ขึ้นไปแล้วมันก็ไม่มีความสุขเท่าไหร่หรอกลูก แม่ก็เลยกลับมาเพื่อดูแล คุณพ่ออาป๊า น้องชายของลูกแล้วก็ตัวลูกยังไงล่ะลูกเพราะอยู่ที่เนี่ยแม่มีความสุขดีกว่า ทำไมแทนที่เราคิดว่าเราจะหนีไป เราทำที่นี่ที่เราอยู่ ให้มันดีขึ้นไม่ได้เหรอลูก คือซูฟังแล้วก็ร้องไห้น้ำตาแตกนะแบบโอ้โหมันแบบ แม่นี่มันแม่จริงๆแม่คุยกับฉันแม่ทำไมรู้เรื่องเบื้องลึกทำไมแม่ถึงรู้อะไรในใจว่าฉันกำลังคิดอะไรอะไรแบบเนี้ยก็ยอมจำนนต่อร่างทรงคนนี้นะ ทำให้บั้นปลายท้ายที่สุดเธอตัดสินใจที่จะไม่ไปเรียนต่อต่างประเทศครับยอมทิ้งทุนเนี่ยแต่หลังจากนั้นน่ะเมื่อเธอไม่ได้ไป เธอก็มานั่งลังเล question ชีวิตและการตัดสินใจของตัวเองว่า สิ่งที่กูเลือกเนี่ย มันดีจริงๆเหรอวะ สิ่งที่กูทำมันถูกต้องเหรอวะทำไมกูรู้สึกมันงงงมวนท้องไม่มีความสุขแล้วก็ รู้สึกว่ามันไม่เคลียร์มันยังสงสัยมันมีอะไรค้างคาในใจ จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์ที่เธอได้ไปเจอกับร่างทรงคนนั้นนะที่ทำงานเป็นกู้ภัยในเวลากลางคืนนะ ซูก็เลยแบบอ้าว คุณมันเป็นใครกันแน่เนี่ยทำไมคุณถึงเคยมาร่างทรงแล้วทำไมคุณมาทำกู้ภัยคุณมีความพิเศษอะไรยังไงหรือเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง ร่างทรงก็เลยสารภาพว่าเขาโกหก แน่นอนคือ คนที่มีสติสัมปชัญญะปกติอ่ะก็คงจะเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เหนือธรรมชาติได้ยากนะ จนกระทั่งได้มาเจออะไรที่พิสูจน์จับได้คาหนังคาเขาเห็นได้ด้วยตาตัวเองซึ่งในทางปฏิบัติแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากนะแต่ว่า อย่างในกรณีเคสของซูมันก็เกิดขึ้น แล้วมันก็ทำให้เธอได้รู้ว่า สิ่งที่เขาได้พูดเอาไว้แล้วมันจับจิตจับใจเธอมันไม่ได้มาจากแม่ของเธอหรอกมันไม่ได้มีแบบพลังเหนือธรรมชาติอะไรที่ไหนหรอก มันคือแค่คำพูดของการน่าจะเป็นการโกหกหลอกลวงและเตรียมกันกับพ่อของเธอว่าไม่อยากให้ลูกสาวไปใช้วิธีหว่านล้อมเหตุผลต่างๆนานาฟังไม่รู้เรื่องแล้ว ใช้วิธีอย่างเงี้ยไสยศาสตร์ไปเลยเผื่อลูกจะฟังบ้าง ซึ่ง ผมว่านี่แม่งเป็นปัญหาในระดับแบบหลาย layer มากๆเลยนะ ก็คือ สำหรับผมอะ point ที่เราได้จากเรื่องนี้มันคืออะไรคือหนึ่ง คุณต้องรู้จักปล่อยวางนะตัวละครทุกตัวมันต้องปล่อยวางอะคือ ไม่มีอะไรในชีวิตที่ คุณจะได้ตามที่คุณต้องการทุกอย่างหรอกเพราะว่า มันคือธรรมชาตินะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง เหตุผลหรืออะไรใดๆหรือโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรหรอกต่อให้คุณทำดีทุกอย่างเตรียมการทุกอย่าง คิดว่ามันดีที่สุดแต่ผลมันไม่ได้ออกมาเป็นตามที่คุณคิดเสมอเหมือนกับเวลาเราเป็นพ่อเป็นแม่เราจะไปหวังให้ลูกเรา อยู่กับกรอบที่เราต้องการต่อไปไม่ได้ เวลาเราวางแผนที่จะทำอะไรเหมือนซูทุกอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนตามสิ่งที่หวัง นั่นคือเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็เข้มแข็ง แต่สุดท้ายแล้วผมว่ามันสะท้อน มุมมองของการใช้ชีวิต คือจริงๆมันมีเรื่องประเด็นดราม่าที่คนพยายามเอาเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ไปโยงกับสถานการณ์การเมืองของประเทศไทยผมคิดว่าอันนี้จริงๆความเชื่อส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นความตั้งใจของผู้กำกับหรอกแต่ว่าคนดูเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบนั้นกับประเทศของเราว่าประเทศเรามันไม่ดีเราอยากจะหนีไปจากที่นี่ แล้วก็มีคนนึงมาพูดว่าทำไมไม่ทำให้ที่นี่ดีขึ้น และสุดท้ายมันก็มีตัวละครตัวนึงมาพูดว่าประเทศนี้มันดีขึ้นไม่ได้อะไรแบบนี้ คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันคงไม่ได้มีมิติทางการเมืองอะไรแบบลึกซึ้งเกินไปอะไรขนาดนั้นตามความคิดของผมนะนี่ต้องขีดเส้นใต้ตัวใหญ่ย้ำๆเอาไว้ว่าตามความคิดของผมนะครับแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อ และมันเป็นสิ่งที่ สำนวนฝรั่งเขามีว่า เสียใจที่ได้ทำ ดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำ คือเมื่อคุณมีความเชื่อมีความต้องการมีความอยากรู้อยากลองอะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะ ชีวิตมันมีครั้งเดียวอ่ะมีแค่ one life อ่ะ live it อ่ะคือใช้ให้คุ้มเถอะ ลองทำมันทุกอย่างเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะเหมือนซูที่แบบ พอไม่ได้ทำแล้วก็มานั่งสงสัยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันทำมันจะดีกว่านี้ไหมมันจะเปลี่ยนมันจะต่างไปจากเดิมไหมอะไร เพราะฉะนั้นทำไปเลย การทดลองนั้นมันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บ มีบาดแผลไม่ว่าจะกายหรือใจนะแต่ผมคิดว่าถ้าคุณไปอย่างมีสติทำอย่างมีสติ เรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ถูกจำกัดได้ความเจ็บช้ำความเจ็บปวด ความผิดพลาดที่จะเกิดมันก็จะเบาบางลง แล้ว เรามีชีวิตของเราแค่นี้ คืออย่าให้อะไรมาควบคุมเลยใช้มันให้เต็มที่แล้วไม่ต้องเสียใจกับอะไรทั้งนั้นนะเมื่อคุณอายุมากเกินไป เมื่อคุณอายุเยอะขึ้นแล้วหันกลับมามองคุณจะได้รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรต้องเสียดาย ฉันทำทุกอย่างที่ฉันอยากจะทำแล้ว ในหนังเรื่องนี้มันมีตัวละครตัวหนึ่งเป็นคุณย่าของเพื่อนสนิทซูที่ชื่อว่าเบล คุณย่าของซูเป็นหญิงที่ ตกอยู่ในห้วงภวังค์ของความหลัง ที่เธอมีได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ เกือบจะได้มีสัมพันธ์สวาทกันลึกซึ้งแต่ก็ไม่นะครับ ก็เป็นแค่คนข้างบ้าน ที่เคยจูบกันมีโอบกอดลูบคลำกันตามประสาคนหนุ่มสาว แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้ครองคู่ครองรักกัน เมื่อเวลาผ่านไปจากหญิงสาวกลายเป็นคนชรา แต่ความฝันนั้นยังคงอยู่ในห้วงความทรงจำ และไม่ลืม ซึ่งซูมองตัวละครตัวนี้ผมมองว่า มันมีไดอะล็อกบทพูดท่อนหนึ่งของหนังที่บอกว่ากูไม่อยากเป็นเหมือนย่ามึง นี่คือคนที่ ปล่อยให้โอกาสปล่อยให้ความฝัน มันเลยผ่านไป แล้วทั้งชีวิตวนอยู่กับ ความเสียดาย ทำไมมันไม่เคยเกิดขึ้น ซูไม่อยากเป็นคนที่ปล่อยให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบนั้นแล้วมานั่งเสียใจตอนหัวงอก ผมก็สนับสนุนแนวคิดนี้เช่นกันว่าทำเถอะ ทำเลย ทำซะตั้งแต่วันนี้อย่าข้ออ้างเยอะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชวนคุยหนังมันๆแบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็นกับผมกู้คูลลิสใน ShowTimePodcast